เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางจุฑาพัตธน์ เมนะสวัสดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเขตที่ 5 พรรคเพื่อไทย ดิฉันมีข้อหารือท่านประธานด้วยกัน 4 เรื่องดังนี้ค่ะ 1. ดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก เรื่องสะพานข้ามลำน้ำปาว ช่วงอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี สะพานแห่งนี้ได้ก่อสร้างมายาวนานหลายสิบปี ปัจจุบันมีสภาพชำรุดทรุดโทรมมาก ดิฉันจึงขอนำเรียนท่านประธานผ่านไปยังกรมทางหลวง กระทรวงคมนาคม ลงไปสำรวจจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างสะพานใหม่ ทดแทนสะพานตัวเก่าที่ชำรุดด้วยค่ะ 2. ดิฉันขอขอบคุณกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมที่ได้จัดสรรงบประมาณมาก่อสร้างขยายถนนทางหลวงหมายเลข 2023 เส้นทางกุมภวาปีศรีธาตุวังสามหมอไปสิ้นสุดโครงการที่กิโลเมตรที่ 29+653 บ้านโนนสวรรค์ ตำบลจำปี อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี โครงการก่อสร้างขยายถนนสาย 2023 ยังไม่มีโครงการขยายไปถึงอำเภอวังสามหมอ เหลืออีกประมาณ 32 กิโลเมตรจะไปถึงอำเภอวังสามหมอ ดิฉันจึงขอนำเรียนท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงคมนาคม กรมทางหลวง ช่วยจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างขยายถนนไปถึงอำเภอวังสามหมอด้วยค่ะ 3. สืบเนื่องจากที่ดิฉันได้เคยหารือมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ยังไม่ได้รับการแก้ไขเลย เรื่องขอขยายถนนทางหลวงที่คับแคบ จุดเสี่ยงย่านชุมชนหน้าที่ว่าการอำเภอศรีธาตุตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลศรีธาตุขอขยายช่องจราจรให้เป็น4ช่องจราจรด้วยค่ะ 4. ขอขยายถนนทางหลวงที่คับแคบ จุดเสี่ยงย่านชุมชนหน้าวัดสว่างบรมสุข ตรงข้ามการไฟฟ้าอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีให้เป็น4ช่องจราจรด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณ